ยังไง
โอ้โฮ อันนี้แบบท้าทายผมมากครับ ได้รับโจทย์มาว่า เอเลี่ยนยานอวกาศตกที่อีสาน แค่นี้ก็น่าทำแล้วครับ เป็นประโยคสั้น ๆ ที่แบบ เอ๊ะ จะทำยังไงดีวะ <chuckles> แต่ว่าพอเป็น เป็นธีมของ เป็นแก่นของเรื่องมาแบบนี้แล้วแบบ โอ้โฮ ต้อง ต้องทำครับ ต้องทำ
กับบทมันเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้เอง
จริง ๆ มันเป็น Romantic Comedy ครับ ที่ ที่แฟนทาซีนิด ๆ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องแบบ สิ่งมีชีวิตนอกโลกอะเนาะ เป็น เป็นยานอวกาศ แล้วก็ จริง ๆ mission เขาง่ายมากเลย เขา เขาทำยานตกที่ ที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน แล้วเขาก็พยายามจะ พยายามจะบินกลับไปที่ดาวของเขา แต่มันมีสิ่งหนึ่ง มันมีบางอย่าง มันมีความรัก มันมีความผูกพันที่ ที่ทำให้เขาแบบต้องเลือกระหว่างการแบบกลับไปที่ดาวของเขา หรืออยู่ที่อีสาน เป็น เป็น เป็นซีรีส์สั้น ๆ สนุกสนาน
อ่ะคุณไออากินคุณกินก่อนได้คะเป็นไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้เอง
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่กินต้องพูดภาษาอีสานทั้งเรื่อง
อ่า
ซึ่งกินพูดไม่ได้เลย พ่อแม่เป็นคนพ่อเป็นคนจีนแม่เป็นคนไทยเขาพูดไม่ได้เลยค่ะ ต้องเว้าอีสานค่ะทั้งเรื่องเลยอะไรเงี้ย ก็เป็นความยากครั้งแรกในชีวิตในการแสดงอะไรเงี้ยค่ะ ภาษาอีสานเอยต้องตีบทเอยแล้วต้องแสดงอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็หลายอย่างมาก แต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ ก็ถ่ายจบแล้วก็สนุกสนานมาก แล้วก็เป็นการเจอกับพี่เพชรครั้งแรกด้วย ใช่
บิ๊กเอ็มด้วย
บิ๊กเอ็มนี่เคยร่วมงานกันมาแล้ว
เคยเคยร่วมงานกันแล้ว
เคยร่วมงานกันแล้วครับ
ใช่ ใช่
ใช่
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้เองคุณบิ๊กเอ็ม
เรื่องนี้ผมต้องเล่นเป็นสอง character ครับเล่นเป็นเล่นเป็นตัวเด๋อแล้วก็เล่นเป็นเอเลี่ยนที่อยู่ในร่างของคนคือมันก็จะยากสำหรับผมตรงใน part ที่เป็นเอเลี่ยนนั่นแหละใช่เพราะว่าในเรื่องนี้มันมีทั้งพูดภาษาอีสานแล้วก็ต้องพูดภาษาเอเลี่ยน
แต่เธอพูดได้อยู่แล้วภาษาอีสาน
พูดภาษาเอเลี่ยน
เธอก็
<laughs> คือ
ที่
พูดภาษาอีสานก็ได้
บิ๊กเอ็มหนักกว่าอีก
มันต้อง improvise ขึ้นมาสดๆแล้วก็เป็นภาษาที่คนเขาไม่ไม่พูดกันอ่ะ
ใช่แต่มัน
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยมันก็มันก็ยากสำหรับผม
แปลว่าต้องฝึกหนักมากๆเลยไหมครับกว่าจะเข้าฉากได้แต่ละฉาก
เออก็เราก็จะมีครูเนาะเรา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 จะมีครูที่แบบช่วยช่วย train เรื่องภาษาอีสานอย่างเงี้ยก็ช่วยเราได้เยอะแต่สำหรับผมอ่ะอย่างที่ผมบอกก็คือมันมันจะยากสำหรับผมก็คือตรงที่เป็น
สอนภาษา
part ที่ต้องพูดภาษาเอเลี่ยนนั่นแหละ
อ่ะอยากให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยติดตามคุณกินก็ได้
ได้ค่ะ ก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นรูปแบบใหม่ที่กินก็ไม่เคยเล่นแล้วเราคิดว่าไม่ค่อยได้เจอที่เป็นแบบเอเลี่ยนมาตกในแบบว่าส่วนของภาคอีสานนะรู้สึกว่ามันมีความเป็น comedy มีโรแมนติกแล้วก็มีแฟนตาซีเข้ามา เชื่อว่าถ้าทุกคนที่ได้ดูเนี่ยจะ feel good ไปกับกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยคิดว่าปีหน้าเนาะน่าจะได้ดูกันค่ะ
ครับ
พี่เพชรค่ะ
ก็ฝากติดตามนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ผมว่าจะเป็นซีรีส์ที่น่ารักชวนยิ้มนะครับ หวานใสแล้วก็ลองลองเปิดโลกทัศน์ดูช่องใหม่ๆของซีรีส์ดู เรื่องนี้น่าจะสนุกครับน่ารัก
เรียบร้อยครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
หกเก้าฮะ เรียบร้อย
ตัวเหลือง
ดู teaser ตะกี้เรียกว่า น่าจะสนุกมากๆเลย
ครับ ของผมเป็นรสขมครับ
ไม่ใช่
ผิดเรื่องค่ะ
คนละเรื่อง
อ๋อ คนละเรื่องครับ
คือเรื่องฮะเรื่องเรื่องอะไรฮะโปรเจกต์
Sweet Dream หวานนะคะจริงๆแล้ว
ครับ Sweet Dream ครับ ชื่อเรื่อง Sweet Dream เอ่อชื่อไทยจะเป็นฆ่าฉันในฝันของนายครับ มันเป็นชื่อช่องเลยนะ
เอ่อ suspense
Suspense เป็นแบบ thriller เป็นดราม่าฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนครับป่วงๆหน่อยๆครับ มีทั้งหมด หก ตอน เป็นแบบว่าสั้นๆ ให้เล่าเรื่องย่อง่าย ๆ ก็คือมีหนังเรื่องหนึ่งเฟยจะเล่นเป็นไตรเป็นผู้กำกับ ไตรเนี่ยกำกับหนังขึ้นมาเรื่องหนึ่งแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งดันมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น แล้วเหมือนกับในหนังเป๊ะๆทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เราก็มาดูกันว่า หก ตอนเนี้ยเรามาดูว่าใครจะเป็นคนฆ่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมีปมอะไรซ่อนอยู่บ้างประมาณนั้นครับ
สำหรับเราฮะไงฮะ
ตายแล้วค่ะเขาพูดไปหมดแล้วทำยังไงดีอะคะ
ได้ความรู้สึกความรู้สึก
โอเคค่ะ ก็อ่ะสำหรับสมัยนะคะ เรื่องความรู้สึกกลับมาเล่นขอบคุณบีบีค่ะ ที่ชวนกลับมาเล่นเพราะว่าไม่ได้เล่นละครมาสักพักใหญ่ๆแล้วเหมือนกันนอกเรื่องไปเลย
เออนอกเรื่องไป
ครับ
ค่ะ ก็ก็มาโมโนครั้งแรกค่ะเป็นน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับผม
เรียกว่าสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนครับ จริงๆมีพี่ไผ่อาทิตย์กับพี่โดโดนามนัสนันด้วย แต่ว่าสองคนนั้นติดภารกิจพี่โดตอนแรกมาแต่ว่าติดภารกิจต้องไปทำงานต่อนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าเคมีของพวกเราทั้ง สาม คนถึงแม้ว่า ภายนอกอาจจะดูว่าไม่น่าจะเป็นเพื่อนกันได้ หรือว่าไม่น่าจะมาร่วมงานกันได้ แต่ว่าผมอยากให้ดูในในซีรีส์มากๆใช่ไหมเพชร
ใช่ครับ
พอใจไหมฮะ
พี่เบสเขาพอใจไหม
ผมผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ท้าทายการกำกับหรือการทำงานในในอาชีพของผมมาก เพราะว่ามันมันยากแบบยากทุกกระบวนการยากตั้งแต่ ยากตั้งแต่อ่านบท ยากตั้งแต่ตีความบท ยากตั้งแต่บรีฟนักคือแม่งยากทุกขอโทษนะครับคำหยาบนิดนึงคือมันยากมันยากแบบยากมากแล้วก็เราพยายามจะทำให้มันสื่อสารถึงคนดูให้ให้ย่อยง่ายที่สุด แต่มันก็ยังคงยากอยู่ดีครับ แต่ผมเชื่อว่าคนดูเดี๋ยวนี้เก่ง
อืม
เขาต้องการอะไรที่พัดแบบบริหารสมองเนาะ
อืม
เราเราก็เลยเราก็เลยพยายามสร้างสรรค์มันขึ้นมาให้ดีที่สุด แล้วก็หวังว่าคนดูจะชอบ
ครับ
มาก ๆ ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะเรียกว่าหลายๆคนก็แค่เห็นสั้นออกมาแล้วคนคือฮาแล้วช
ให้ให้น้องๆพูดดีกว่า
อ่าน้องๆก็ได้นะ อ่าน้อง
แล้วเกี่ยงกันทำไม
ครับผม รู้สึกไงบ้างสำหรับเราเอง
สำหรับผมกับเรื่องนี้ใช่ไหมครับก็ก็เป็นความใหม่ของผมมากๆในการที่จะ มารับบทอะไรแบบนี้ แล้วก็ได้ได้พี่เพชรได้พี่บีบีคอยช่วยที่แบบ คอยช่วยเกลาให้ว่าคอยปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างในตัวเองไปสำหรับการมาเล่นเรื่องนี้ก็สนุกมากครับ
เรียกว่าท้าทายการแสดง
มากครับ
พอยหน่อยพอยหน่อย
การศึกษา
ค่ะจริงๆใช้เวลาในการอ่านบท ค่อนข้างนานค่ะ ไม่ว่าจะอ่านจบไปแล้วก็ต้องกลับมาอ่านใหม่ เพราะว่างง
หลายๆคนเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ใช่แม้กระทั่งคนเขียนบทเองด้วย แล้วก็ ขอนอกเรื่องนิดนึงรู้สึก ดีใจก็ยินดีมากๆเป็นนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของพลอยด้วยค่ะ แล้วก็ โชคดีที่ได้เจอพี่ๆนักแสดงทุกคนที่แบบน่ารักมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ สนุกมากๆ
อยากให้คุณบีฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้นิดนึง
ค่ะก็อยากฝากเรื่อง Sweet Dream นะคะฆ่าฉันในฝันของนายนะคะ และนี่ก็คือแค่นักแสดงกลุ่มเล็กๆ <laughs> บางส่วนเท่านั้นนะคะ ก็ยังจะมีอีก มีพี่อินบุรการค่ะมีพี่โดนัทมนัสนาแล้วก็พี่ไผ่ผาทิตย์ด้วยค่ะ ที่จะมาร่วมแสดงแล้วก็มี อ่านักแสดงรับเชิญอีกหลายท่านเลย ก็เป็นหนังเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ อย่างที่พี่เพชรบอกยากแต่ ทางทีมงานและนักแสดงได้ค่ะก็โปรเจกต์ห่าก้อมนะคะเป็น telemovie ค่ะก็จะฉายในช่องโมโน แม็กซ์ค่ะแล้วก็โมโน ออริจินอลนะคะก็นำแสดงโดยนักแสดง โอ้โหเยอะแยะมากมายเป็นอ่าหนังอีสานค่ะที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน เกี่ยวกับชนบทชนบท แล้วก็มี ยายพรกับตาเทียมนะคะเป็นยายพรหายไปไหนอ๋อยายพรยายพรอยู่นี่ยายพรตาเทียมค่ะก็จะเป็นเหมือนแบบอ่าคนที่โดน รังแกดีกว่าสังคมตัดสินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบงค์แบงค์เอ่อน้องม่อน เรียกพี่แบงค์น้องม่อนใช่น้องม่อนค่ะเป็นเหมือนเด็ก ที่เพิ่งกลับจากกรุงเทพกลับมาที่บ้านเพราะว่าเหมือนแบบเพื่อนเสียด้วยแล้วก็เกิดเรื่องราวมากมายเยอะแยะที่อยู่ดีก็แบบเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องราวของการตัดสินคน ก็ยังมีอยู่ที่ว่าคนจะมองว่ายายพรเนี่ยเป็นปอบ ประจำหมู่บ้านก็จะโดนรังเกียจโดนแบบชาวบ้านรังแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องดำเนินไปเรื่อยๆแต่ความจริงนั้นน่ะมันมีอะไรมากกว่านั้นลึกซึ้งที่มากกว่าคนคนนึงเนี่ยโดนกล่าวหาว่าเป็นปอบแล้วจริงหรือไม่จริงอ่ะคนก็ ตัดสินไปแล้วโดยไม่สืบหาความจริงอะไรทั้งสิ้นเลย
อ่ะด้านนักแสดงนะได้เห็นตัวอย่างได้เป็นยังไงรู้สึกไงบ้าง
สิ่งที่อยากจะเสริมก็คือว่า ในเรื่องนี้ นอกจาก การแสดง วิธีคิดของมนุษย์ มันจะบอกให้เห็นว่า ยากที่สุดคือการหยั่งถึงจิตใจของมนุษย์ที่เราไม่สามารถที่จะเดาได้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่ วิธีแก้ปัญหาของยายพรกับ สังคมที่เขาตราหน้าว่าเราเป็นปอบเนี่ย มันอาจจะแบบ ล้ำลึกมากกว่าที่คนอื่นจะคิดได้ว่าคนที่เก็บขยะข้างทางอะไรต่างๆนานาเนี่ย คิดได้ขนาดนี้ค่ะ
เรารู้สึกไงบ้าง
ผมก็เป็นเรื่องแรกเลยนะครับที่ได้รับโอกาสจากทาง พี่บีบีขอบคุณพี่บีบีมากครับแล้วก็ขอบคุณพี่ออฟพงษ์พัฒน์ครับที่ให้โอกาสครับ ครั้งแรกเลยครับที่ได้เข้ามาร่วมแสดงครับเพราะว่าปกติแล้วเป็นนักร้องก็รู้สึกว่าท้าทายมากๆครับแล้วก็ไม่เคยทำมาก่อนรู้สึกว่ามันมีอะไรให้เราได้ทำตลอดเวลาแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับหาก้อมครับ
ด้านนี้ฮะเรียกว่าขาดไม่ได้เนอะหนังแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับทางโมโนนะครับโดย พี่ออฟนะครับแล้วก็น้อง ก็ขอบขอบคุณมากๆครับก็เรื่องนี้มันก็ ผมว่ามันมีอยู่ในสังคม ทั่วไปปัจจุบันนี้ก็ยังมีครับซึ่ง การตัดสิน คนอย่างที่น้องบีบีบอกเมื่อกี้นะครับว่า ทุกวันนี้ผมว่ามันก็ยังมีแบบนี้อยู่นะครับ บางคนยังไม่ได้เห็นยังไม่รู้อะไรด้วยซ้ำไปแค่ได้ยินเขาว่ามาเขาเล่ามาเฮ้ยอันนี้เป็นโน่นคนนี้เป็นอย่างนี้ โดนตัดสินไปแล้วโดนวิพากษ์โดนอะไรไปหมดแล้วซึ่งผลมันจะตามมาเนี่ยมันมีผลอีกเยอะแยะไม่รู้อะไรต่อมีอะไรที่จะตามมาทำให้มันเกิด เรื่องราวใหญ่โตมโหฬารบานปลายขึ้นไปใหญ่ เยอะขึ้นไปเยอะมากๆครับผมก็อยากให้ติดตามดูครับเรื่องนี้ยังไงก็สนุกแน่นอนครับเพราะมันเป็นเกี่ยวกับชีวิตของของมนุษย์เราปัจจุบันซึ่งมันมีอยู่ทุกยุคทุกสมัยฮะไม่ว่าโลกเราจะเจริญไปแค่ไหนแล้วการตัดสินคนแบบนี้การมองคนในแบบนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ครับอยากให้ไปดูครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
จริงๆแล้วบอกว่าเรื่องหาก้อมอะค่ะก็คือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนอีสานเนาะเหมือนเราได้กลับบ้านเพราะเราเองก็เป็นคนอีสานนะพี่นะ
ครับ
ได้ใช้ภาษาแล้วก็เรื่องหาก้อมเนี่ยจะเป็นเราได้เรียนรู้ถึงวิธี วิถีชีวิตของคนอีสานความเชื่อของคนอีสานที่ตอนนี้เขาก็ยังมีอยู่ เราได้ได้จะได้เรียนรู้ เรื่องเหล่านี้กับกับหนังหาก้อมนะแล้วก็อยากจะย้ำว่านอกนอกจากดูเพื่อความเพลินแล้วเนี่ยอยากจะให้ดู คือเขายังสอนเรื่อง จิตใจมนุษย์อย่างที่พี่บอกจิตใจมนุษย์เขาถึงบอกว่าอะไรไม่น่ากลัวเท่า ความคิดความรู้สึกของมนุษย์ เรื่องนี้เราควรที่จะเรียนรู้ให้มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะปัจจุบัน ฝากด้วยแล้วกันนะคะเรื่องนี้สนุกมาก
อีกสามหนุ่มนะ
แบงค์ค่ะขอบคุณมากเลย
เข้าไปเดินเข้าไปเดี๋ยวเสียงไม่ได้ยิน อ่ะยังไงบ้างครับเรารู้สึกไงบ้าง
เรารู้สึกว่า เป็นเนื้อเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากครับแล้วก็ มีหลายอย่างทำให้เราแบบดูแล้วเราแล้วเราได้ฉุกคิดกับเรื่องแบบสังคมของเราครับแล้วเกี่ยวกับวัฒนธรรมในภาคอีสานนะครับที่มีเรื่องผีเข้ามาเกี่ยว แต่ส่วนมากน่าจะเป็นแบบบาปของมนุษย์ด้วยกันเองครับ เป็นเนื้อเรื่องในหนัง
แน่นอนอยู่แล้วว่าเรื่องเราชื่อว่าหาก้อมใช่ไหมครับต้องเกี่ยวกับผีผีปอบซึ่งหาก้อมเนี่ยจริงๆคือพญาผีปอบครับแต่ว่าที่มันน่ากลัว กว่าพญาผีปอบนี่คือ จิตใจของมนุษย์ครับด้านแบบ dark side ความมืดดำว่าแต่ละคนมีความมืดมืดดำอะไรอยู่ลึกๆข้างในของตัวเองไหมอะไรครับจะได้แบบนำมาเล่านำมาเผยให้ทุกคนได้ดู
ครับผมสำหรับผมก็รู้สึกว่า หาก้อมนี้มันจะสื่อถึง วัฒนธรรมของวัยรุ่นอีสานแล้วก็ผู้ใหญ่ในอีสานผมรู้สึกว่าทุกวันนี้มันก็ยังมีครับ มันน่ากลัวจริงๆครับคำว่าแบบ คนเราอ่ะมันแบบรู้สึกว่า มันน่าสนใจแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ขอบคุณมาก
ครับผม
นาคีค่ะ
ไป ไป ไป
พี่ออฟ